ดีค่ะ
สวัสดีไหม
สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลพี่น้องเบิ่งจำน้อยน้อยล้านแล้วเฮ็ดอีหยังนี่แล้วบ่เอิ้นข่อย
เปิดคลิปเสืออยู่
จักเป็นหยังจังบ่รับโทรศัพท์
นี่ๆเหยียบมากเหยียบนี่มันอยู่นี่
เอ้า ไปตอนไหน
เจ้าเข้ามาเดี๋ยวโทรศัพท์เข้ามาจ้ะ
นี่
เฮ้ยหมูโรดจนขาด
สุดเก็บเห็ด
ใจเห็ดก็เห็นเห็ดแม่ว่าพี่เงือไอ้มึงมาบัง
ตื่นแล้วบ่นี่ เอ้ย
เสียต้มเสียต้มเสียต้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับว้ายเก็บถ่ายแล้วคอยเนาะสู้ไปบ่รับอะไร
รับจังไดผู้หนึง
คุณมันหลายๆอยู่ทั้งพอเวียดเขาเปิดไป
ผู้หนึงห้องก็นอน
ตื่นแล้วบ่เดี๋ยวนี้
บ่มาเห็นเห็นได้เห็นเห็นแต่ดอกนี่ล่ะ
มาเบิ่งมาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่
อีพอแล้วยางมากพุ่น
ลงพี่น้องเห็นบ่พี่
ว่า เจ้าจะเห็นชุดนั่นเนาะ
เห็นดอกเห็นบ่
เหยียบได้มากี่แถวนั่น
อืม
บ่มีจังใดเห็นไว้อยู่
เห็นเกิดบ่เด้อ คุณพ่อก็มา
ฮะ นี่ก็แม่นหัวจรวด
มีจีรีเขาตะลอนบ่ซั่น
โอ้อด
โบจริงเนาะทางก็สิแจ้งกันเนาะ
นี่ก็หัวจรวดคือกัน
นะโอด
ทางนึง
คุณ
นะโอด
ผู้นำบันเร็วๆเร็วๆเร็วๆอยู่
นี่ อันเหยียบได้ใจ
ห่วยข่อยก็มาตัวยามแจ้งเนาะ
โอ้ยพอดอกเห็ดงามพอ
นี่ที่แรกได้อยู่นี่แม่ นั่นซุ่มหนึงเห็นบ่นะโอด
โอนมาคอยสิจิ้ม
เอาเคลื่อนเก็บเถอะ
โอนมาพี่มาพี่คอยสิเก็บ
แผนก แผนกไทยวะ
เปิดอยู่ฉี่เรื่อยออกมันกากซาก ฉี่เรื่อยนี่อยู่ใต้ฉี่เรื่อย
มาเก็บแล้วบ่
มันเป็นเอาคลิปคนเดียวคนตัว10 กว่านาที
เสียต้ม
โอ้ยจะได้ไงเนาะ
เราบ่เอิ้นข่อยข่อยสร้างเรา
นี่เหลือใจหนึ่ง นี่
จะได้ไงโทรไปบ่รับ
โอ้ยเปิดไว้ให้แบบคักเนาะ หวานอมขมกลืนกั้นรอดลมหายใจ
เออ
มันเกิดไปเบิด
มันเกิดเบิด
แต่ละอันสองดอกอีหันแต่เห็นว่าอะไร
เอ้ ยพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ไม่น้อย
ต้องเก็บก่อนตั้งไหน
พี่น้องละ เฮ็ดหยังคือออกมาว่าจ้ะ
อันนี้ดอกหัก
โอ้มันแม่นเบิดตัวนี้เฮ็ดละ
เออพูดเลยไปข้างหลังลงไปพูดอีกเลย
โอ้ยพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเฮ็ดเบิ่งเฮ็ด
อันนี้นี่มันหักแล้วนี่
เด้อ
นี่ล่ะพวกบับเลย พวกไว้แบบนั้น
ตื่นขี่กี่เดือน
โอ้
เออ
จะมาจ่อคอข้างนอก
เตือนสิกิเดียน
นี่ อันนี้มันหักนี่ดอกมันน้ำพัดมาจาก
โอ้ดังปูโตเห็นบ่หัน
บา
แม่นบ่ดังปูบ่หัน
นี่ดอกมันเห็นแต่ขามัน
จะไปหาใส่หลายแล้วเรามาเอิ้นมาเก็บเห็ดดิ
เออ ดังปูเลย
เจ๊หญิงโทรหาก็บ่รับ
เออเหลี่ยมจิริตเลย
เนี่ย
เออ
พี่ดอกใหญ่บ่
งามโพด
แต่ขาใหญ่
โอ้ยฉันไปเปิดเน็ต
เออ
เออยังกินกัด
หมด
หมดเรื่องเร็วไปยัง
โอ้ห่วยมันกัดมือข่อยเมีย
เออ อืม
ห้ามโพดตื่นแล้วบ่ยะเนี่ย
กินแล้ว
ห่วยหาเว้ย
ให้อัน
เก็บสาย
เบิ่งให้เขียว
ห่วยมันเก็บบ่ได้มันคานี่
เออโอ้เล็บงามเล็บงาม
โอ้ยว่า
หักเอ
เล็บงาม้
ยนี่นะ
เล็บงามคือ
ร่องดี
เตตาบัน
ที่
นอนของอันนี้หัวขาด
เอาตาไว้นะ
นี่ ก็ให้เปิดให้คักเนาะจ้อยพี่น่ะ
อืม
แล้วอีแม่ตอมล่ะ
ยังขาดวะนี่
เออเด็กกี้มันหน่อยหน่อยกัน
บอกว่าอีมาปลุกบ้านนายโทรมาหา
โอ้กระมูใหญ่โพด
อืมนี่
นี่โทรมาหาแม่เยา
เต้ยุ่ยโทรมาโอ้ย
มา
โอ้ยบ่ทันนอนอยู่คุณนายอยู่เพิ่น
เห็นอยู่สองดอกนี่ นั่นเชื่อป่ะ
มาบางข่อยมาโลดไปนอนบางข่อยมาโลด
เดี๋ยว
เห็นแล้ว
เจ๊ยุ่ยโทรมาว่าเจ๊หญิงเห็นเห็ดเสียว
เดี๋ยวสิเดียว
มาบางข่อยมาโลด
เออ
คือเอามีดเสียมมีดบาคือบ่เอาเสียมเก็บดี
เดี๋ยว
ๆฮะ
มันบ่ได้เก็บ
เอองัดดีๆเถอะ โอ้ คนเก็บเห็ด
หาเบิดหรือเปล่ามึง
ตอมมาเก็บเนี่ย
อยู่พอแล้วอยู่ว่าได้เปิดเบิด
เอาข่อยเก็บให้แม่ถ่ายคลิปโลด ไปหาหมอ
ตอมบ่หัวมัน
พอไลฟ์สดได้บ่นี่
มาเอา
ห่วยไม่รู้เบิ่ง
เอากระเป๋ามาให้
มาขุดตะไลสดกัน
เอามากไลฟ์สดเนาะ
ไม่สาวไรสดตัวนี้
ห่วยคนเบิ่งหลายคักอยู่ดอก
โอ้ยอีดีแหละ
อีหลี แม่นบ่
ไลฟ์สดโลดนะอ้วน
เฮ้ย
เขาเจ้าบ่เห็นดอก
เดี๋ยว
บ่ได้ไปอยู่ไส
อีก10 นาทีก่อน
เออ
บ่ได้ไปอยู่ไส
อีก10 นาทีมันทำไปเลยคลิปหนึ่งกันไหมใจเย็น
เออแฮมันเก็บโลด
ไรบ้าง ยังเขาเลยหาที่ละ
ยังไปเลยบ่ได้ยัง
โอ้ยพี่น้องเบิ่งเห็ดเห็ดเห็ด ใจบ่ละบอกว่าเห็น
หือกากสาคือกันนั่นใช่อยู่
เออไปหาทางนั้นก่อนหามันตากก่อนจังไหน
แม่มาเอาพี่
เดี๋ยวแม่หาเรานี่ก่อนคือสิขึ้นอีกอยู่เด้อนี่เนาะ
ผมเก็บแล้วสำหรับหนึ่งอยู่ข้างนั้นนะรอผมเก็บไว้ในโซนโพด
ทางนี้บ่
บ่บ้านลำอีกนะ
อ้าว ผู้ทายทายไปทางใดเห็นอยู่บ่ม่วนเก็บเห็ด
โคโอดกระเยียกนี่ขึ้นแม่น
โทรศัพท์บ่มากมากน่าอยู่โทรมาบ่
อืม
นั่นเอาบ่ไงเด้อ
โทรหาข่อย
ไม่ไม่
เอาอยู่หัวเถียงนะที
เอาไปดู
พวกเจ้ามาได้ถึงสั่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยได้เก็บเห็ดแล้ว
มาวาง นี่แหละใกล้สิแจ้งนี่ละ
ไปแยกดิ
เจ๊หญิงโทรมาเอิ้นไปเก็บเห็ด
วันนี้เออนี่หมูมาพอแล้วกัน
อยู่นี่ล่ะ
ได้นั่นเบิดแล้วบ่
ฮะนี่เด้นี่เด้เห็นอยู่นี่
ได้เห็ด
ห่วยก็อยู่นี่ก็อยู่สวนยางก็เก็บเห็ดอยู่นี่เด้
เบิดเราบอกว่าคนนะนี่ เบิดเราบ่เบิดเราบ่
ก็เขาเปิด
โอ้เห็นสิบอกปานนั้นบ่ยัน
หลาย
เคยรับยันนี่
บ่เห็นเนาะ
เออหลายคัก
ผู้ใดบอกว่าผู้ใด
สารมาท่านได้ปรับสภาพบ่นี่เลย
เขาจะต่อ
โทรมาหยัง
นั่นน่ะ
ไป
เอาโทรมาหยังวะ
สองดอกน้อยเห็นอยู่นี่
เคยไงพี่น้องเคยไงพี่น้อง
โทรมาเอิ้น
ครับผม
ทางแล้วว่าสินอน
เบิ่งแหน
นี่
่
มาเปิดให้ทาได้เดียวนี่
ตาเลดาพี่น้องตาเลดา
บอกว่ากับบ้านพญาโพดรถจอดอยู่นี่ละมาเก็บเห็ดละ
นี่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 
<laughs> ฮอดมองครับว่าเอา
เป็นไดเลย
โทรบอกว่าเก็บก็ฮอดมองครับเห็ดโพดโทรบอกว่าเก็บไป
ใช่
อ๋อมองมันเนาะ
เอาตาข่อยไปใส่บัตร
สุดยอดแล้วเว้ย
ตาข่อยไปใส่พี่น้อง
คุณได้ไปเอาหมองแล้วอ้วนนั่น
ตาข่อยเสียโอ้โห
สามดอกไอ้นี่
ไปทางพูดก่อน
น้ำมีอ้วนนั่น
เฮ้ย
เนี่ยค่ะ เขาอ้อมเขาไปนั่นอ้อมไปขึ้นข้างนั้นอันนี้หันเปิดไปแต่มึงรู้เห็นบ่
มาพี่มาพี่มาพี่
เห็นจ้อย เห็นบ่เปิดเลย อยากจะว่า
เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ไม่เห็น
นี่เหยียบเลยท่านบ่เห็น
เอ๊ะเอ๊ะ
เห็นอยู่บ่
โอ้ย
เห็นหรอบ่
บ่
โอ้เป็นไอ้จังเฝ้าอยู่ได้ดิ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เก็บไปเฝ้าอยู่
นี่จ้า
เปิดไปมันบ่เห็นดี
มันคือดอกงาม
บ่ได้ของเฝ้าอยู่ที่เฝ้ายังไงนะ
เอาอย่าเก็บนะ
หวยหาเห็ดมันต่างจังสั่นเด้
อ๋อ เปิดเห็นแล้ว
อุ้ยนี่เดี๋ยวเราเหยียบเฮ็ด
เออ
เพิ่นเปิดไปแล้ว
เออเออ
หน่อยค่ะหน่อยเนี่ย
เคลียร์ลงไปรอแต่ใต้นะลูก
น้อยครับนี่นี่
อ๋อ มันคือดอกหอยมันคือบ่งางะหึ
เออเอาไปหาอะไรเอ้ยมันไงก็จังเอา
เห็นงาเขาก็ยังเอาบ่หึ
มันห้าก็เกิดตัว
เอาไปที่
ง่ายเลยนี่ว่า
ไงก็มาเอาหอดเที่ยงบ่ละเดี๋ยวนี้
อืมดอก
พูดให้
มันเสียมันนั้นบ่ดี
เอออีหลี
ใช้เสียมข่อยดวงเล็กของข่อยมันจังจีมดี
โอ้ยจับเลย
มันจังบ่อุ้มจีจากแต่ของเป็นผู้ถือ เจ้า
เสียงเหรอ
พี่น้องเบิ่ง
เอาจีมเฮ็ดไปนะแม่
กำลังขึ้นเนาะ
คือนั่นผม
กำลังขึ้น
อันนี้มันอุ้มขี้ดินมันจีมบ่ดีตัวเฮ้ย
คือจังเฮ็ดข่อยเหียนี่ล่ะ
นี่เด้ล่ะ
เดี๋ยวใส่
เอาใจล่ะ
ไม่หอดไม่เอา
เกิดหน้าน้ำมัน
เออที่
พอไม่เอาคนละ
มันไปบ่ได้เด้อ
ปวดไปละ
โอ้ย
เออจะไปทางพุ่นไป
ที่ทางคุณไปน้องมัน
ไปสิเก็บ
โอ้ดีๆนะโอ้
ยังอยู่ด้วย
น้อยก็บ่เห็นดอกคือ
จังบอกผู้ของมันอย่างที่
อ๋อเฮ็ดเป็นยังไงเนาะ
เอาตะเกียนอยู่น่ะเห็นบ่
ไปบ่ได้ที่ล่ะบัดนี้
เออ
โอ้ย
เห็ดพี่น้อง
คุณไทยเฮ็ดบันบุไพมันแม่ของคุณหมุนตาคนละน้อง
เอ้ยเห็ด
วันนี้ก็เกิดได้ต่อมา
เห็ดเห็ด
เห็นมามัน
มีหักอยู่แล้ว
โอ้ย
เหยียบเลย
บ่
คือหมูใหญ่แต่หมูนี่
อุ้มโอ้ผง
มาเบิดเงี้ย
ผงใหญ่เนาะ
มาเบิดเงี้ยเลย
ผงใหญ่สำหรับ
มาเบิดเงี้ยเลย
ดีค่ะ
ถามเจ๊หญิงเนี่ยแล้วเห็นแล้วดีวะ
หิวเจ๊
เออพี่น้องเว้ย
ห่วย ให้ผู้นึงเครื่องไทยเครื่องหาให้เนาะเงกงเงกอยู่คอยเป็นคนจีบเนาะ งั้นเหรอ
เอ้ยมันอันนี้เนาะ
แบบดีให้ปะ ดีเลยเนาะ
เห็นอยู่บ่เฮ้ย
เห็นจะไม่
โอ้ยมันคือบ่ดอกยังไงฮึ
อยู่ค่ะ
แป้วเสียมา
มันได้สิ
พี่น้องเบิ่ง
เห็ด
ผงนี่หลายเด้อนี่
อุ้มขี้ดิน
ผงนี่หลายผงนี่หลาย
อืม
ตัวแก่
ผงใหญ่ไหม
หน่อยค่ะหน่อยเนี่ย อันนี้ข่อยเบิ่งจนมุนเบิด
หัวใจหัวจรวดที่5 6 7 8
เฮ้ย
เออเออ นี่เดี๋ยววันจะสิไปไส
เดี๋ยว
เอาเบิ่งหน้าเคียงหัวมันไปใส่ล่ะ
โอ้ยยังกระดาษเนาะ
มันถึงอันทางไว้กันใช่ไหม
อันนี้เบิ่งที่หลังจอดหนึ่งดอกสองดอกสามดอกสี่ดอกห้าดอกห้าดอก
นี่ผงนึงอยู่ตัวละลูก
ถ้าเห็นอีก
เพราะฉะนั้นอันหนึ่งสองดอกมันแล้วก็เคลียร์เคลียร์ไปหักแกะรวด แม่มาเอานี้ด้วย
อืมพี่น้อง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 
เสียนบ่ล่ะแม่ แม่เล่า
เอ้า
แม่จะ
ใส่ห้ำใส่
เห็นบ่
ฮะ
นี่ห้าดอก
เออ
มันขาดวงหัวมันขาด
เดี๋ยวน้อยนะเดี๋ยว
ด้ามเล็กเขาน่ะ
นี่อันนึงนี่
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็ด
หน่อยโพด
ดีครับ
ก็หน่อยโพดหน่อยโพด
หนาวมา
มันแกงแซ่บอยู่ที่แม่ล่ะคือบ่กินจักเที่ย
โอ้ยกระเสียบพวกก่อนน่ะลูก
หลายคือเมื่อกี้เดียว
แล้วก็ซีมเบิ่งอยู่
เอามาเก็บหาแกะ
หัวขัด
เอามาเก็บจ้ะ
ทมไว้พี่น้องทมไว้มันเกิดอีก
นี่บอกว่าดิ
ไป
นี่
โอ้เฮ็ดดิ
นี่ว่าบ่
เออเฮ็ดอีหลี
บ่
มันยังสิเกิดหลายๆอยู่เด่นมันดอก
เออ พี่เด้เฮ็ดโอ้ย
เอาอัน ด้ามได้ถึงเขากิน
กระด้ามเล็กตัวน่ะ
ด้ามนั้นจอยกัน น้ำตัว
กระด้ามเล็กด้วยล่ะนี่
เขาตัวด้ามขาวเห็นเขา
เออ
หืม
เออเออ
พี่บอกว่าพี่
เอาเพิ่นเอาเพิ่นเอา
มันอยู่ใกล้ๆกันดอกมัน
เห็นไหมเลย
ฮะ
ออกว่าที่กูเลยเนี่ย
เอา ที่บ่ไปได้ถึงบ่เอาไป
เดี๋ยวอย่าฝ่าพี่ โอ้มันก็เกิดไปเบิดแล้ว
นี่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 
เฮ้ย
เกิดไป
เตนี่ดอกหนึ่งนี่
เดี๋ยวเด้อพออย่าฝ่า
มองก่อนแม่แม่อย่าไปตัวขี้บ่เด้
โอ้มัน
อันดิอันนั่น
เออแม่เห็นอยู่
จ้ะ นี่โตน้องพี่เด้โอ้
ห่วยเกิดไว้ให้พญาเพิ่นแห้งคักก็หันไปไทยอยู่ข้างล่างบ้านหันขึ้นมาขาวตามทางขาเออ
อากลากอยู่
มันแดงกัน
เ
อืม
ห่านี่กับข่อย
สียมเจ้าบ่เห็นเว้ย
ฮะ
ลงนั่นเบิ่ง
เสียมเจ้าบ่เห็น
อ๋อถือเรื่องหัน
แม่เบิ่ง
อ๋อถืออยู่
แม่
อืมพี่น้อง
มันหัก
อืม
ตาเรา
ใช้บ่เลินบ่
นี่นี่นี่
เอา
เอาไว้
หมดแรง
ตั้งไว้ล้อรถนี่ให้บ่ต้องถือตั้งไว้ล้อรถนี่รถ
เอ้ยพี่น้องเบิ่ง
จอยมันเกิดเต็มหมดแล้วเด่น
อ่อนคือเกิดไปเบิดแท้
แต่ว่าเขาเจ้าสิบ่มาหดสวนเฮาบ่เก็บเฮาไว้บ่เก็บโลด
โอ้ ก็ได้เก็บปานนี้ล่ะ
เต็มห้องพอ
ไปหาอีพ่อ
พี่เราหลายอีหลีพุ่น
มันพี่เนี่ย เห็นน้ำตาลน้องว่าอีหลี
ได้กูได้เก็บไปกูได้
เออเออ
คุณพี่น้องเขาตามมา
มึงมาเฮายางกว่ามันสิเมิน
ไปป้อนหายให้ตามมา
แต่ละอีพ่อน้องให้เรา
ป้อนคืนเลยพี่น้องไปตักหัวผมมาแล้ว
พี่เนี่ย
มันสิเกิดต่อกันนะนี่
มันก็เกิดหน่อยพงเลย
มันสิมันเป็นถึงเฮ้ยมาลูกรอดนี่เลย
เหนือย่างคนว่า
โอ้ยพี่น้องเฮาบ่คือว่าหาบ่สิ
อู้
มันเกิดเบิดโลดรอนี่
เออ เจือกเพียเลย
เดี๋ยวบ่ได้ขึ้นอื่น
มันจะขึ้นอยู่ได้นี่
มันไม่ได้บอกอย่างนี้คนนี้นะ
นี่พี่น้อง
คือม่วนคนนี้
เดี๋ยวเอานี่ห้องตาเกินพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้อง
เฮ็ด เฮ็ดข่อยเฮีย
มองยากเห็นอ่ะเก็บเลยบ่
เก็บละ
กระตามันอันนี้ กระตามันขาดคน
มันก็ได้คนละอัน คนละมือคนละมือ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
คนละมือไปกัน
ผู้ใดกินขอนลงกินบ่เห็น
ไม่เห็นได้ตรงไหน โอ้มันเหลี่ยมอยู่เลย
โอ้ยพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง
มันเหลี่ยมอยู่เนาะ
นี่ นี่
มันเหลี่ยมอยู่ดิ
มันน่ะต้องกะพวกเนื้อย่อโหลดเหยียบ
โอ้งามโพดเลย
เดี๋ยวมุนแอมแฮมน่ะต้อง
อุ้ยยังไงล่ะ
มองเจ้าลงมาเลยแม่ว่างั้น เฮ็ด มึงนั่นเหยียบมุนแอบแฮม
เอ้ ยพี่น้องเบิ่ง คุณน่ะ
มีคนอยู่
คุณน่ะ คุณน่ะอุ้ยผงหนา
เออผงแบบนาสิเบิดหลายๆผงเลย
ฮะ คืองามคักแต่นะ
เหลือนะ
นี่ดอกทำนี่มันจังพอดีเนาะ
เออพอดีเก็บกัน
เหมือนบ่เห็นหน่อยโพด
ซุมนั้นน้อยโพด
อ๋อมันคือเกิดแต่เบิดคักแต่เนาะพ่อ
เพิ่นมันเห็นแต่ละเพิ่น
เกิดได้เบิดคักแต่นะ
เกิดหลายๆโลด
เอ้ยพี่น้องเบิ่ง
น่าจะล่าง
เฮ็ดคักๆตอนนี้เฮ็ด นี่เก็บข้าวเดียวได้หลายแล้วเด้อนี่
เก็บระบาน
ได้เก็บเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
แกก็ตายอ่างหลายมือได้ก็ได้
มันจะคืนอีกอยู่เด้อนี่
ขึ้นแล้วมันจะขึ้นว่าพี่แล้วเจ้า งูมัน
โอ้โหไปเด้อบ่
ไปขึ้นมันก็เห็นอยู่
ยังได้หลาย
ระวังเด้อนี่นี่นี่
โอ้เจ้าคนมาเก็บแล้วเนาะมันได้หลายแล้วคือ
บัวมันดอกน้อยนะ
นี่นี่นี่
โอ้เจ้าคนมาเก็บแล้วคือห้องเก็บแล้วห้อง
โอ้ยเสียตบเสียตบ
ฮะ เอามามามาพี่มาพี่มาพี่
ครับ
จอย
เหยียบ
ใช่เห็น
จอย
คนมาเก็บดอกคนมาเก็บดอก
อย่าเหยียบ
โอ้
เนี่ยไม่เห็นมาเลย
จอยจอยมึงเห็น
เขาบ่เห็นเห็ดพี่น้อง อ๋อมันก็ดอกน้อย
นี่นะโอดนะโอดนะโอด
เห็นอยู่ว่าเห็ดนะท่าน
เปิด
นี่จอยละ
ยายที่พวกนี่ เห็นอยู่สิหัวจรวดสามหัว
หัวจรวด
อ้วนอ้วนอ้วน
นี่
พอแล้ว
เห็นอยู่นี่ นี่นี่นี่ ว่าเหยียบ นี่
บ่เห็นอะไรพี่น้องบ่เห็นบ่เห็น
พี่น้อง
นี่ล่ะ
แย่งโอดเดียวเก็บเด้อมัน
ที่ข้างตองนี้โย
แย่งโอดเดียวเก็บพี่น้องมื้อนี้
ข้างตองข้าง
เออ
แย่งโอดเดียว
นี่นะ
เฮ็ดหน่อย
เห็ดล่ะ
แดมดีดอยู่
เห็ดล่ะหน่อยก็เอา
เนี่ยอุ้มตุ๊กตามันเห็นว่าที่กี่
เออละวันเป็นกีบสู้ไปหารถ
เป็นกี่อยู่แล้วว่ะ
นี่เรามึงเนี่ยน้องมึง
ดีคักเด้อ
ดีครับ
คนอ้วนเอ้ยจมูกเก็บบ้านได้
เออสิเก็บได้บานตั้งใจเก็บเฮ็ดได้บาน
นี่ฮะ
ตั้งใจเก็บยิน
บ่ได้เก็บโดนนั้นเมื่อย
ไม่ได้ตั้งใจบ่ยินทุกอย่าง
ผมไม่ได้เอาถึงว่าอยู่
จ้าจ้า
เดี๋ยว
แกน
คือถอดอีแม่คัก
อีว่าอยู่บ่เรามานำนะ
ห่วยพระจะดึงเขาไปกิน
อ้าว
เอ้าเราอย่าเก็บเนาะ
สิมาเบิ่นเฮียนดีๆร้อนตัวนี้
เอาไม้ขี่มานำ
ผู้ใดโอ้มันยุ่งจอก่อนวะ
โอ้น้องกี้มากเลยคลิปถ่ายคลิป
มันสนุกมากที่เก็บเห็ดเป็นวะ
นั่น
แล้วก็มันใหญ่ที่เป็นดอกสิพี่น้อง
โอ้ ย
นั่นน่ะพ่อเจ๊แล้วได้จังซี่ล่ะ
จะสี่ละเจละแล้วใด
ถ้ามันใหญ่ที่ดอกสิ
ดอกจังซี่ล่ะดอกอ้วนขาอ้วนจังซี่ล่ะ
เติมซ้อมกันมา
แต่ว่าดอกน้อยไปก่อนเนาะคุณน่ะเอ้ย
ขั้นจงไปกับบ่ย่างแล้วบัน
เอาไว้เขาก็คือเขา
บ่ยากอีหลี
เขาเจ้า
กัน
มาหามันเฮ็ดปลูกกิ๊กพี่น้องมันก็สิดอกจังซี่ล่ะ
ดอก
มันบ่ดอกใหญ่ดอกยาวคือเฮ็ดปลูกใหญ่
ไป มาเด้อมาเด้อเก็บเบิดเลยดิโอ้นี่ที่ทางนี่ก็มีตัวนี้
เอามีเนาะ
มีคนหน้าเย้าเก็บ
เอามันผงไงอยู่เด้อเนาะ
ว้าย
ใหญ่อยู่เด้
ดึงเอาเต็มตาบ่ดิน มันเป็นดอกใหญ่แล้วนะมันดอกที่ตุ้มสูง
พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งเห็ด
จำเจรัดได้รถพอ
ก็เบิ่งมันแหน่ว่ามันดอกใหญ่เห็นบ่
ตู้ข่อยเมืองอันน้ำในกระตาน้ำเหล้านะจังมาเห็นดอกเห็ด
เออเจรัดได้ละงามงามอู้พี่น้องเบิ่งอุ้ยคือดีแท้
บ้านลูกกระสุน
เห็ดบ่นี่ จังได๋ก็เอาเบิดนั่นล่ะมันกินได้อยู่ดอก
บ้านลูกกระสุน
โอ้ยแบบสิแห้งแกงบ่ยุบ
เออแนงแกงแซ่บเนาะ
แกงบ่ยุบจังเม็ดเหรอเด้
ว่ามันเกิดเข้ามาในนี่เด้ แต่เก่านี่มันเกิดเข้ามาในนี่
โอ้กระโปดไปได้แล้วเนาะ
นี่เก๊ๆนี่เก๊
เห็นมันบ่มันดอกไม้ปานนั้น
ไป
ๆอ๋อนี่ดอกนึงอยู่ใต้
พูดเก็บน้ำ โอ้เสียละ มันเป็นอะไรเมื่อกี้นี่
ที่อะไรพี่ต้อม
พี่น้อง นี่คือเก็บพี่น้องซุ่มเก็บมาก่อนนะครับ
พี่เครื่องมือใจอยู่ เหยียบเหยียบเลย
เห็ดไหม เก๋มาได้เก๋
ตัวหนึ่งแล้วพี่
เก็บก่อนรถเรานั่นมา
อุ้ยเห็ดบ่นี่
นี่
บุดเงากับเงาเด้อเงาหมูดมเด้อ
พี่บอยหัวมันสิเหี่ยวเหี่ย
ก็สิบ่เหี่ยวโลดคือหนูกี้ดอกเว้ยถ้าหนูกินก็บ่เหี่ยวใส่สูงดอก
เหี่ยวจุกจุกเลย
เอานอนตื่นเพ่นกับบ่เหี่ยวเด้
บ่เหี่ยวใส่บอลจักเที่ยเพิ่น
เก่งค่ะ
โอ้ยพี่น้องเบิ่ง
มันเกิดเข้ามาในผีได้แต่โต
เห็ดเห็ดเห็
ในป่ายางก็มีแล้วว่ายังกี่หน่อยๆอยู่แล้วว่า
ด
เออคุณรอว่างผมพูดเดี๋ยวกูพาไปดอก
แล้วบอกปานพุ่นเด้
กูยางเบิ่งว่างนี่ก่อน
ไปโลดไปโลดแล้วว่า
จะ ลุ่มตรง
ไปโลดแล้วว่า
มันยังกี่หน่อยๆอยู่แล้วว่า
เออมันอันเขาเจ้าบ้านเขาเจ้าว่านเห็นนะเขาเจ้า
เออแม่นอันเขาเจ้าก็มาเก็บคือเก่านะ
พี่น้องเบิ่ง
เก็บไม่อ้วน
เห็ดเห็ดเห็ด
เก็บไม่จ้อย
เออเอาโลด
ลูกกระสุน
แต่สั้นละน้อยจังเป็นพี่น้องกัน
อืม
สิว่าจักประมาณเด็ก
โอ้ย
โอ้ยน้องคนก็จะมาบอกอีลีนอ่ะ
บ่จักฮอดให้มองเอา
มวยบ่ฮู้จักฮอดดอนถ้าป้ายถ้าเฮ็ดเกิด
ไอ้เจ้าของยังมูจักอยู่
อืม
บ่ค่อยปิงไปทางไหนสมอง
ให้มันพุ่นเนาะ
ให้ได้พอ
ดอกน้อยเนาะ
รถมาพี่บ่
เออ
เออขี่ไก่มาพี่แล้วว่า
จ้อย
เอ้ามันบ่ไปให้มันบ่
บ่
บ่เขาขี่ไก่มาพี่
แล้วให้มัน
น้องอันจ้ายายเอ็มมากรีดยางป่าได้แล้ว เดี๋ยวจะไปหาให้พี่
ไปหาอีกบัน
เบิดแล้วบ่นี่
ให้พี่น้องไปหาอีกไปหาอีก
เบิดแล้วบ่พอ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้นี่ดีดอกนึงนี่
โอ้ยนะพักนะพัก
เหลี่ยมมองมองเลย
เผาดอกนี่
เฮ็ดละโงกเฮ็ดนี่เฮ็ดละโงก
แกงบ่แซ่บ